นิดหน่อยพี่ครับพระองค์ท่าน
ท่านมังสุรนาถ
มาแล้วพี่ครับท่านพ่อ
ท่านมีเรื่องอะไรกับข้าสิริชัย ถึงให้ทหารไปตามเข้ามา
เก้าของฉันมังสุรนาถ ต้องขอประทานอภัย กับพระองค์ท่านสิริชัยด้วย เนื่องด้วย ข้าพเจ้าได้ฝันไป ว่ามีเด็กดีแห่งกรุงศรีอยุธยา เข้ามาตัดแขนซ้ายแขนขวา และนำปลายหอกปลายดาบปักสวงอกของข้าพเจ้า สิ่งนี้ ดังที่ทหารได้ทำนายมา เกรงเหลือเกิน ว่าจะเป็นภัยพิบัติต่อภายภาคหน้า กล้ามองฉันอยากจะตัดไฟตั้งแต่ลมจะมา เลยสั่งให้ทหาร ออกตามหาผู้หญิงที่ตั้งท้อง ได้รับคำสั่ง ฆ่าผู้หญิงท้อง มีหน้าที่วันละ7 คน พระองค์มีความคิดเห็นว่าเป็นประการใด เก้าหม่อมฉัน ยังไม่กล้าตัดสินใจ จึงรอพระองค์ก่อนพระเจ้าค่ะ
ท่านมังสุรนาถ มันเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น แต่ท่านก็ถือว่ามันเป็นเรื่องจริง ใช่ ถ้าคือผู้ตามไม่ใช่ผู้นำ อยู่ในการตัดสินของท่าน ท่านต้องการหญิงไทย ฆ่าวันละ7 คน มันจะไม่ดูโหดร้ายและป่าเถื่อนไปแล้วท่าน แผ่นดินของข้า ข้าจะต้องมานั่งทนเห็นหญิงไทย ที่ต้องถูกชาวพุกามประเทศฆ่าตาย วันละ7 คน เพียงแค่ความฝันของท่านแค่คืนเดียว เอาเถอะ ถ้ามาเป็นความคิดของท่าน ข้าไม่ว่าอะไร แต่ข้าขอได้ไหม ข้าขอให้ท่านลด จากวันละ7 คน เหลือแค่วันละคนได้ไหม
ท่านพ่อ
แม่ทัพ
เห็นแก่ความสัมพันธไมตรี
ไม่ได้นะท่านแม่ทัพ
ข้าบางรายก็เห็นสมควร ไตร่ตรองด้วยเถิด
เมื่อเป็นพระประสงค์ของพระองค์ท่าน กล้าหม่อมฉัน ตกลงพระเจ้าค่ะ
ไม่ทัพตกลงอีกแล้ว ตกลงอีกแล้วมึงจะพูดอะไรเป็นความตัดสินใจของเจ้าเขา
อะไรก็ต้องยอมไปหมดเลย
ยังไงมึงก็ได้ฆ่าอยู่แล้ว
สร้างความโศกเศร้า
เชิญเสด็จ
ครับพระองค์ท่าน
พี่ขอจริงเลยเว้ย
มังราย 7 วันแรกเป็นเวรของเจ้า หน้าที่ของเจ้า นั่นก็คือออกตามหาผู้หญิงที่ตั้งท้อง จำไว้ดี หากใครละเว้นหน้าที่ หรือปราณีต่อใครเพียงคนเดียว ให้เห็นดีกับข้าเนี่ย
รู้เปล่า ห้ามละเว้นหน้าที่
กูไม่ปานีอยู่แล้ว
เฮ้ยมังลาย วันแรกเป็นเวรท่าน ท่านจัดการด้วย
ปะโป
ไปเรา
เมื่อสิ้นเสียง มังสุรนา
ช่วยได้เท่านี้แหละมังลาย
มังรายแทบขาด ได้ตาย ต้องนั่งก้มหน้า น้ำตาไหล ทำให้หัวใจ สะท้าน ต้องตามล่า ฆ่าคนท้อง คนไทย คงต้องสูญพันธุ์
ไป เป็นหน้าที่ของเรา